รู้ไหมครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Apple มีลุ้นที่จะแย่งตำแหน่งเบอร์หนึ่งของโลกจาก Samsung ครับ ในแง่ของยอดส่งมอบสมาร์ทโฟน ซึ่งจะเป็นยอดที่แซงเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสี่ ปี ตัวเลขล่าสุดจาก Counterpoint Research นะครับ รายงานโดย ซี เอ็น บี ซี เนี่ยบอกว่าปีนี้ครับ Apple อาจส่งมอบ iPhone เนี่ยได้ราวถึง สองร้อยสี่สิบสาม ล้านเครื่อง ส่วน Samsung จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า ล้านเครื่อง แปลว่าส่วนแบ่งตลาดของ Apple นะครับจะอยู่ที่ราวๆ สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Samsung จะอยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง คลิปนี้นะครับเราเลยจะมาคุยกันว่า ข้อแรกทำไม Apple ถึงจะแซง Samsung ได้ในรอบ สิบสี่ ปี ข้อที่สอง จุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ยมันคืออะไร และข้อที่สามก็คือ และต่อจากนี้เนี่ยศึกมือถือโลกจะเป็นอย่างไร และสำหรับเราในฐานะคนใช้มือถือธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะต้องปรับตัวยังไงบ้าง ไปคุยกันครับกับประเด็นที่ว่า Apple กำลังจะแซง Samsung ครั้งแรกในรอบ สิบสี่ ปี แค่ชั่วคราวหรือจะครองยาวๆ เบื้องหลังตัวเลข เริ่มจากภาพใหญ่กันนิดนึงครับ รายงานจาก Counterpoint Research เนี่ยรายงานข้อมูลว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ย Apple มีแนวโน้มสูงมากเลย ที่จะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ในแง่ของการส่งมอบสมาร์ทโฟนทั้งปี แซงหน้า Samsung เนี่ยที่ครองแชมป์มานานถึง สิบสี่ ปี จากที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปครับว่าส่วนแบ่งตลาดของ Apple เนี่ยจะต่างจาก Samsung เนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีความสำคัญมากเลยในเชิงสัญลักษณ์ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมา Samsung เนี่ยครองอันดับหนึ่งแทบจะยาวๆมาตลอดเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือนักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าถ้า Apple สามารถแซงได้ในปีนี้แล้ว Apple เองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะรักษาแชมป์ได้ต่อยาวๆ ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เลยทีเดียว ทำไม Apple ถึงแซงได้ในรอบ สิบสี่ ปี ทีนี้มาดูเหตุผลกันครับว่าทำไมอยู่ดีๆ Apple ถึงมีโอกาสแซง Samsung ได้ หลังจากที่ไล่ตามมาตลอด สิบ กว่าปี ผมสรุปเป็น สาม ข้อใหญ่ๆนะครับ ข้อแรก iPhone 17 เข้าเป้ามากกว่าที่คิด อย่างแรกเลยก็คือ iPhone 17 Series นะครับ รวมถึง iPhone Air ด้วยนิดหน่อย รายงานบอกว่า iPhone 17 มียอดขายในช่วงเปิดตัวสูงกว่า iPhone 16 ในช่วงเวลาเดียวกันมากถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ และถึงแม้จะมีดราม่าในเรื่องของ iPhone Air แต่โดยรวมแล้วเนี่ยในตระกูล iPhone 17 ยังทำผลงานได้ดีกว่าเดิม โดยเฉพาะในตลาดใหญ่อย่างสหรัฐและจีนด้วย ยอดขายในสหรัฐและจีนนะครับ iPhone 17 ขยับขึ้นอย่างค่อนข้างชัดเจน ช่วยดันยอดรวมทั้งปีให้ Apple ขยับมาใกล้ Samsung แบบแตะตัวได้แล้วครับ ข้อที่สองก็คือวัฏจักรการเปลี่ยนเครื่องกำลังพีคนะครับ ข้อนี้สำคัญมากเลย Counterpoint เนี่ยรายงานบอกว่าณตอนนี้นะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันเป็นรอบของการอัปเกรดมือถือเครื่องใหม่ เพราะได้ย้อนกลับไปนะครับ ผู้คนเนี่ยซื้อสมาร์ทโฟนในช่วงยุคโควิดก็คือปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยกันเยอะมาก ตอนนี้ก็ผ่านมา สี่ถึงห้า ปีแล้ว มือถือเนี่ยแบตเริ่มเสื่อม เครื่องช้า ความจุเต็ม บางรุ่นไม่ได้รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบเต็มรูปแบบ ก็เลยเป็นที่มาครับว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นี้ คนจำนวนมากพร้อมที่จะเปลี่ยนเครื่องใหม่ และส่วนใหญ่เนี่ยก็เลือกซื้อ iPhone 17 กันมากกว่า และที่โหดกว่านั้นนะครับก็คือระหว่างปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า มีการขาย iPhone มือสองเนี่ยสะสมกันมากถึง สามร้อยห้าสิบแปด ล้านเครื่องทั่วโลกเลยนะครับ กลุ่มผู้ใช้กลุ่มนี้นะครับเป็นฐานผู้ใช้ iPhone ที่คุ้นระบบอยู่แล้ว และมีโอกาสสูงมากที่จะขยับมาอัปเกรดเป็น iPhone เครื่องใหม่ในอีก หนึ่งถึงสาม ปีข้างหน้า ไม่ใช่แค่ยอดขายอย่างเดียวนะ แต่มันคือแรงส่งไปอีกหลายปีเลยครับ ข้อที่สาม Samsung ยังโตนะ แต่โตช้ากว่า อีกด้านหนึ่งของ Samsung ครับเขาไม่ได้แย่นะครับเขาก็ขายได้ดีอยู่ Counterpoint รายงานว่ายอดส่งมอบสมาร์ทโฟนของ Samsung นะครับปีนี้จะเติบโตมากกว่าเดิมนะครับอยู่ที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปัญหาก็คือ Apple เนี่ยมันโตเร็วกว่าไง คือโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีเดียวทำให้ส่วนต่างตรงนี้กลายเป็นจุดที่ Samsung เนี่ยโดน Apple แซงพอดี ด้าน Samsung นะครับในช่วงหลังๆเนี่ยเขาโฟกัสหนักกับเรื่องมือถือรุ่นกลางๆนะครับอย่างเช่น A Series ที่ขายดีมากในตลาดเกิดใหม่ รวมถึงสมาร์ทโฟนจอพับอย่าง Galaxy Z Fold Z Flip ในตลาดพรีเมียมครับ ซึ่งกลยุทธ์ตัวนี้แหละทำให้ Samsung ยังแข็งแกร่งในฝั่ง Android แต่ในเชิงตัวเลขรวมทั้งปีเนี่ยมันอาจจะไม่พอที่จะรักษาตำแหน่งอันดับหนึ่งในปีนี้ไว้ได้ครับ ต่อจากนี้ Apple จะครองยาวไหมคำถามต่อมาก็คือถ้า Apple แซงได้ในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วจะกลายเป็นการครองบัลลังก์ยาวนานเลยหรือเปล่า หรือแค่ปีเดียวแล้วจบ หลายสำนักนะครับรวมถึง Counterpoint เองเนี่ยก็เชื่อว่า Apple มีโอกาสสูงมากที่จะรักษาอันดับหนึ่งต่อเนื่องไปจนถึงประมาณปี สองพันยี่สิบเก้า เหตุผลหลักๆก็คือฐานผู้ใช้ iPhone มือสองเนี่ยมีจำนวนมหาศาลครับที่พร้อมจะอัปเกรดเครื่องใหม่ กระแส iPhone 17 เนี่ยที่เปิดมาแรงกว่าที่คาดไว้ รวมถึงข่าวลือ iPhone รุ่นจอพับ และ iPhone รุ่นประหยัดอย่าง iPhone 17 อี ที่อาจจะมาตามโรดแมปในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า ทั้งหมดนี้นะครับทำให้ Apple วางตำแหน่งตัวเองอยู่ในเกมพรีเมียมแต่ขายได้เยอะ ซึ่งยากมากที่คู่แข่งจะเลียนแบบในระยะสั้นครับ ผู้ใช้อย่างเราควรสนใจอะไร สุดท้ายมาดูในมุมของเรากันบ้างครับ ผมขอสรุปเป็น สาม ประเด็นละกันที่เราควรโฟกัสจากข่าวนี้ ข้อแรกก็คือการแข่งขันสูงเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้ของที่ดีกว่าเดิมนะครับ ถ้า Apple ขึ้นที่ หนึ่ง จริงนะครับ ทั้ง Samsung ค่ายจีนรวมถึง Xiaomi Oppo Vivo และอื่นๆ จะต้องเร่งทำของใหม่ ทั้งที่เน้นกล้อง ชิป เอ ไอ แบตเตอรี่ชาร์จไว และความคุ้มค่ามาขายเราครับทำให้เราในฐานะผู้ใช้จะได้มือถือที่สเปคดีในราคาเดิม หรือราคาเดิมแต่ได้ดีลที่คุ้มขึ้น ข้อที่ สอง ก็คือ Ecosystem ของ Apple เนี่ยจะยิ่งเหนียวแน่นไปกว่าเดิมนะครับ ยิ่ง Apple ขาย iPhone ได้มาก จะทำให้ตัว Apple Watch AirPods iPad Mac และบริการต่างๆ ยิ่งตามมามากขึ้น แล้วก็ดีนะครับในแง่ของฟีเจอร์ที่เชื่อมต่อกัน ก็จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยย้ายค่ายได้ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราใช้ Apple Ecosystem อยู่ แล้วข้อสุดท้ายนะครับฝั่ง Android เนี่ยอาจจะต้องเล่า Storytelling ของตัวเองเนี่ยให้ชัดขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่นมือถือจอพับที่มีดีไซน์หลากหลาย จะต้องให้ถูกเล่าใหม่นะครับ บอกว่าทำไมเนี่ยเราถึงต้องเลือก Android อยู่ ไม่งั้นนะครับภาพในหัวผู้ใช้จำนวนมากเนี่ยอาจจะมองว่ามือถือเนี่ยเท่ากับ iPhone ไปเรื่อยๆ สรุปสั้นๆจากข่าวนี้นะครับ Apple กำลังจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในรอบ สิบสี่ ปี ไม่ใช่เพราะว่า Samsung แย่อย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเพราะจังหวะของ iPhone 17 เนี่ยมาดีมากๆ วัฏจักรการเปลี่ยนเครื่องกำลังพีคนะครับ แล้วก็ฐานผู้ใช้ iPhone มือสองเนี่ยมีจำนวนมาก และเขาเนี่ยพร้อมที่จะอัปเกรดเป็น iPhone เครื่องใหม่ ส่วนตัวผมคิดว่าศึกนี้นะครับจะยิ่งทำให้ตลาดมือถือสนุกขึ้นไปอีกในช่วง สามถึงห้า ปีข้างหน้า แล้วเราเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยจะงัดกลยุทธ์อะไรมาสู้กันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าว Apple กำลังจะแซง Samsung ครั้งแรกในรอบ สิบสี่ ปี แค่ชั่วคราวหรือครองยาว คิดเห็นกันอย่างไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานiMoDของเราด้วย คลิปนี้ผมเต้นมดขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ